สวัสดีครับ นี่วันนี้กิตติพัฒน์ฟาร์ม10 วันหลังจากนี้ ผมบอกได้คำเดียว สนุกแน่ เพราะอะไรรู้ไหมอเล็กซานเดอร์ป่วยไม่อยู่10 วัน
ไปเที่ยวครับ
พักผ่อนป่วย อยากคุยกับหมอไงแบบอยากสนิทกับหมอ เพราะฉะนั้น10 วันนี้ เราจะเลี้ยงแพะ เป็นมือพระกาฬนี่เป็นไงเด็กๆทุกคนแบบเชื่อฟังเรา นี่ แล้วคนที่จะถามว่าไหวไหม เราจะเลี้ยงไหวไหม แล้วบอกได้คำเดียวเลย ไม่ไหว ร่างกายก็ไม่ไหว แต่สิ่งที่ยังเคลื่อนไหว นั้นคือหัวใจ เอ้า
เย้
พูดถึงเรื่องคมๆเลยแล้วกัน ชีวิตคนเราเนี่ย เปรียบเสมือนเพชรบ้าง ก้อนหินบ้าง คนที่เหมือนเพชร ก็คือคนที่มีต้นทุนเยอะ แต่ คนที่เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งแบบเราเนี่ย จะทำยังไงให้มีค่าล่ะ เราอย่าไปคิดว่าต้นทุนเราน้อย เราจงเป็นก้อนหินที่สวยงาม ก้อนหินเนี่ยจะสวยงามได้ก็ต่อเมื่อเขาก็จะรู้ว่าอ้าวเฮียเพชรนี่หว่าก้อนหินนี่หว่าไม่ใช่ ก้อนหินเนี่ยจะสวยงามได้ ก็ต่อเมื่อ เราเนี่ยขัดเกลาตัวเอง พัฒนาตัวเอง ผ่านร้อน เพื่อให้รู้ว่าความเงามัน เพื่อให้มีความเก่งขึ้นมา เพื่อให้มีค่าในตัวเอง ผ่านหนาวเพื่อให้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย ที่ต้องอยู่คนเดียวหรือไม่มีใครคอยช่วยเนี่ย ความเหน็บหนาวเนี่ยเราจะผ่านมาได้ ผ่านฝน ผ่านพายุ ผ่านแม่น้ำปะการังแปซิฟิก โอ้โหปลาฉลามห้อยนางรมขึ้นมา เพื่อให้รู้ว่า แม้ว่าจะดำดิ่งลงไปแค่ไหน เราก็ต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาเป็นหินที่สวยงามได้ เพราะฉะนั้น ก้อนหินจะมีค่าก็ต่อเมื่อได้แกะสลักขึ้นมา ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน จะมีค่าก็ต่อเมื่อเราเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง เรามีวิชามีความรู้เพิ่ม เราเพิ่มความเก่งเพิ่มขึ้น นักกล้ามเกิดมาไม่ได้แบบกล้ามใหญ่เลยนะ ถือขวดนมแบบไม่มี ก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น10 วันหลังอย่างนี้ เพื่อนๆมาดูกัน ว่าเราจะ รอดไหม แต่เราบอกด้วยคำเดียวว่าร่างกายมันไม่ไหว แต่สิ่งเคลื่อนไหวก็คือหัวใจ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีเพื่อนเราตัดกฐินมาช่วยช่วงเช้าทุกวัน แล้วก็ช่วยเราแชร์ว่า เนี่ยเราทำคลิปวิดีโออย่างนี้สาระดีๆอย่างเงี้ย คลิปวิดีโอเราบางทีก็มีสาระบ้าง บางทีก็ไม่มีสาระบ้างก็เลยอยากให้ติดตาม ส่วนเพื่อนเราบอกว่าแชร์ไปแล้ว 2-3 กลุ่มเนี่ย แชร์อะไรไปนั่งมาเพื่อน
เอาแชร์ไปไอ้กลุ่ม เด็กอะไรวะเอามา
นักซีรีส์เด็กเล็กกันนะโอ้โหจะบ้าแล้วกูว่าแล้ว
เออเนอร์เซอรี่
เมื่อวานมีคนทักมาขอซื้อขวดนม ไอเราดีใจเลยเพราะรีวิวขวดนมไป
อ่า อ่า อ่า
เขาก็ส่งรูปมาให้ดู เราถามว่าน้องตัวใหญ่ไหมคะ ไอเราเลี้ยงแพะเราก็คิดว่าจะส่งรูปแพะ
อืม
โอ้โหเป็นลูกคนมาเลยอ้วนบัดเลย ไอ้บ้าเอ้ยไปแชร์ผิดกลุ่ม เนี่ยการที่แชร์ผิดกลุ่มคืออะไรรู้ไหม บางทีเรามีค่าแต่ยืนอยู่ผิดที่ก็ไร้ความหมาย
อ่าฮะ เย
อีกส็องกลุ่มที่เองแชร์ไปไม่เห็นมีคนมากดไลค์แล้วเองแชร์อะไรนะอีกสองกลุ่มอ่ะ
ด บาท กลุ่มไอ้ กลุ่มตาบอดกับหูหนวกอ่ะใช่ไหมกลุ่มคนพิการอ่ะ
โอ้โหมึงจะบ้าแล้วหูหนวกกับตาบอดมันจะมองเห็นคลิปสาระดีๆของเราได้ไง
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้สับให้เละไปเลย
ปั๊บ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 
นี่มาติดตามแพะของเรา นี่ แพะของเราเนี่ยน่ารักมาก นี่มีตั้งแต่แพะเล็กแพะใหญ่ ใครที่อยากจะเข้ามาติดตามความรู้ก็เข้ามาได้ ส่วนคนที่ไม่อยากได้ความรู้ อยากจะแบบไร้สาระ ก็ทักได้ กินเหล้าไหมวันนี้กินเบียร์ไหมอะไรเงี้ยทักมาได้ เราเป็นทุกอย่างให้พี่น้องชาวเกษตรกรแล้วสำหรับ
ทัก ไปยืมตังค์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ช่วงนี้ช็อตเหมือนกัน แต่ถ้าแบบใครมีตังค์เหลือหรือแบบอยากจะให้เรารีวิวอาหารอะไรเงี้ย ส่งมาได้ นี่เด็กๆ รอพร้อมกินอยู่ตลอดเวลา นี
เฮ้ย
่ เพราะฉะนั้น ข้อเดียวเลยข้อสุดท้ายที่เราจะบอกพี่ๆว่า การที่เราเนี่ย จะเป็นหินเม็ดงามเพื่อไปสู้กับไอ้พวกเพชรที่มันมีต้นทุนชีวิตสูงอยู่แล้วเนี่ย เราจะสู้เขาได้ เราต้องผ่านมรสุมชีวิต แม้ว่าจะเจออะไรมากมายสักเท่าไหร่ แต่ขอให้รู้ไว้ ว่างวดนี้2ตัวยังไงก็ต้อง 2,000 เพื่อความอยู่รอดของมาม่า
พาม พามพาม
พามไป
หยุดเลยไหมหรือว่ายังไม่หยุด
หยุดเลย
โอเค